สวัสดีจ้ามาพอกันอีกแล้วพี่น้องกับช่องอีสานกินโป้มื้อนี้พาพี่น้องมากินต้มแซ่บขาหมูพี่น้อง ตุ๋นแบบว่าเปื่อยๆเลยจ้าพี่น้อง เป็นตาแซ่บมากมากพี่น้อง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ลงมือแซ่บกันเลย ซดน้ำก่อนอันดับแรก อืม แซ่บอีหลี แซ่บอีหลีเด้อ ขาหมูกับตีนหมูพี่น้องโอ้เปื่อยคักเปื่อยแน่ เบิ่งติล่ะ ขาหมูนุ่มๆอืม ข่านเอากล้องเขาพี่น้อง ฮ้อนๆอยู่เลย ขออนุญาต แห้น อืม แซ่บจริง อืม แซ่บมาก แซ่บแบบ อืม เบิ่งโลดพี่น้องเอ้ยฮ้อนคัก อืม เปื่อยมาก ซดน้ำรองคอ อืม อืมอืม มาพี่น้องแห่นดูกน้ำกัน เปื่อยนุ่ม อืมกินข้าวอีสาน อืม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  ฮ้อน หมดไปแล้วหนึ่งดูก จำน้ำพี่น้องเลย แซ่บมาก เปื่อยหลายจนหลุดพี่น้อง กินตีนมันพี่น้องกินตีน อืม มาบ่ได้เห็นตีนน้ำกัน อืม เขาบ่หมด เลิศ ห่อนตื้มกันพี่น้อง อืม สนามสนาม อืม เอาล่ะพี่น้องอิ่มละ สุดยอดแซ่บมาก เป็นอะไรที่สุดยอดมากพี่น้อง ต้มแบบว่าตุ๋นแบบว่าเปื่อยๆตุ๋นไฟ เรื่อยๆ ตุ๋นถ่านพี่น้องเปื่อยดีขนาด สำหรับมื้อนี้ก็อิ่มอีกแล้วจ้าขอบคุณเด้อพี่น้องทุกการติดตามทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกแชร์คือเก่าจ้าพี่น้องผู้ใดมาคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องอีสานกินโปมช่องน้อยๆนี้นำเด้อพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าจ้าคลิปนี้ไปแล้ว